นะครับ จะมีนิ้วอยู่ห้านิ้ว <coughs> นิ้วที่ท่านจะต้องดูแลประชาชนทั้งชาตินะครับทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลกด้วย มือของท่านทุกมือทุกนิ้วทุกฝ่ามือมีค่าหมด เพราะท่านต้องดูเรื่องแรกเลย เรื่องงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเกี่ยวกับเรื่องอัคคีภัย วาตภัยอุทกภัย ภัยจากการก่อการร้ายเห็นไหมครับลูกระเบิดมีอยู่ลูกหนึ่ง ภัยจากการก่อการร้ายเนี่ยครับก็คืออาชญากรรมทุกประเภทนั่นเองรวมทั้งปัญหายาเสพติด เพราะฉะนั้นวันนี้พอตั้งแต่ท่าน ได้เข้ารับการอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สิ่งแรกเลยที่ที่ท่านเนี่ยถูก เปลี่ยนวิถีชีวิตทันที วิถีชีวิตแรกท่านเคยคิด ที่อยากจะทำอะไรง่ายๆข้างถนนที่สาธารณะที่บ้านกลุ่มองค์กรชุมชนเป็นนักเลงหัวไม้เป็นผู้กว้างขวางทำหน้าที่เรื่องของอิทธิพลเถื่อนทำเรื่องยาเสพติดทำเรื่องของ ปล่อยเงินกู้นอกระบบทำเรื่องตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก เปลี่ยนหมด ท่านเปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เปลี่ยนเพราะว่าท่านเข้ากลุ่มองค์กรอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนซึ่งมีหน้าอุณาโลมเป็นหน้าของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเปลี่ยนแล้วสิ่งที่ เหมือนผู้ที่เคยเป็นมาก่อนก็กลายเป็นเสือกลับใจ ท่านเห็นไหมครับกลุ่มองค์กรท่านท่านเห็นทันที เสือกลับใจก็คือเคยทำอะไรที่ผิดกฎหมายก็ไม่กล้าทำ ทำอะไรที่มีสิ่ง เป็นผลกระทบให้พี่น้องเดือดร้อนท่านก็เลิกทำ ทำอะไรเกิดความน่าเกลียดกลัวเขาจะนินทาท่านก็เลิกทำ ทำอะไรแล้วไปทำให้ ไม่สบายใจท่านก็เลิกทำเพราะฉะนั้นวันนี้นะในฐานะที่เราเป็นอปพรด้วยกันเป็นเลือดเดียวกัน สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ถูกแล้วคือเป็นอปพร ยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านนอนอยู่นั่นนะครับระหว่างนอนอยู่แล้วเห็นเสียงรถตุ้ม อยู่ได้ไหมครับอปพรอยู่ได้ไหมครับอ้าวใครอยู่ได้บ้างอปพรคือ ถ้ายังไม่เกิดเหตุท่านก็จะไปดูแลใช่ไหมครับถนนสายนี้โรงเรียนจะเข้าแล้วนักเรียนเดินเยอะอย่าให้เกิดเหตุอปพรต้องไปยืน บริการจราจร ให้นักเรียนข้ามไปข้ามมาได้เห็นไหมครับด้วยความปลอดภัยตัวเองอยู่กลางถนนรถเฉียวไปเฉียวมาตัวเองไม่ได้สนใจตัวเองสนใจว่าเด็กนักเรียนต้องปลอดภัยถูกต้องไหมครับนั่นคือ สิ่งที่จิตใต้สำนึกท่านกำลังเริ่มคิดถึงว่าต้องป้องกันแต่ถ้ายามใดที่ป้องกันไม่ได้แล้วเกิดเฉียวตุ้ม บาดเจ็บ คือเกิดเรื่องอะไรรู้ไหมครับพี่ครับช่วยเหลือ ป้องกันก่อนนะป้องกันก็คือมาโบกก่อนดูแลก่อน แล้วก็ช่วยเหลือยามที่เขา ประสบเหตุช่วยนำส่งโรงพยาบาลอย่างถูกต้องตามวิธีที่ท่านได้ไปร่ำไปเรียนมาใครตกเรือ การดูแลภัยทางน้ำที่อบรมมาก็ต้องไปดูแล ดึงเอาชาวบ้านออกมาปรบมือให้กำลังใจหน้าม้าเนี่ยครับแปดร้อย ใช้รถทหาร ใช้รถทหารนะครับเราไม่มีงบเพียงพอใช้รถบัสทหารบอกพี่ทหารครับจปบทหารบกเขาถามบอกทำไมในนามของอปรจังหวัดราชบุรีถ้าคิดจะเป็นเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันให้เอารถทหารห้าคันออกมารับผู้คนเข้าศูนย์สนามกีฬา พอพออุทยานธรรมชาติเนี่ยครับสยามราชกุมารีเนี่ยสมเด็จพระเทพ พระเทพเป็นประธานไงครับประธาน อุทยานธรรมชาติวิทยาพอพอคนนี้ขายคนนี้ก็ขายคนนี้ก็ขายครับผลสุดท้ายคนที่ดูแลเรื่องนี้ก็คือกรมอุทยานธรรมชาติเนี่ยครับก็ส่วนที่สองก็คือกรมธนารักษ์ นะครับไปก็รับหมดไงครับรับหมดนายพันนายพลนะครับผู้มีอิทธิพลทางการเมืองส่งขึ้นไปรับหมดพวกเหล่านี้ก็คิดว่าเส้นสายระดับนี้ได้หมดแล้วออกเอกสารสิทธิ์แล้วผลสุดท้ายไม่เคยอนุมัติให้ใครเลยมันก็ไม่พูด มันไม่พูดนะในเรื่องทุกวันเนี่ยเขาก็เลยไปจ้างนะ แรงงานเถื่อนพยานของทหารว่าบรรพบุรุษดินน้ำป่ามีคุณค่าบรรพบุรุษฝากรักษาให้ลูกหลานวันนี้ทหารหาญได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถขอให้ประชาชนทั้งประเทศเลยให้กำลังใจทหารด้วยการโห่ร้องมันโห่ร้องกันทั้ง ทั้งเวที ทำไมจะไม่โห่คนนำมันโอ้โหถ้าพูดอย่างนี้พี่จะโห่ไหม ไอ้ตอนนั้นมันได้ใจมากเลยนะมันได้ใจมากเรายังไม่ได้บอกเลยว่าตัดไม้ทำลายป่ามันถูกทำลายก็จนเหี้ยนเจนเราไม่ได้บอก เราบอกแต่ว่าให้กำลังใจทหารก่อนพอให้กำลังใจทหารนะครับ พอให้กำลังใจเท่านั้นเสร็จเสียงโห่ร้องทั้งหมดก็อื้ออึงไปทั้งเพราะว่าคนมันสามสี่ห้าร้อยคนในเวทีมันออกไปนอกศาลานั่นเองคนเต็มไปหมดคนมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้คิดว่าผมสำคัญมากหรอกมันคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมได้สั่งทหารสั่งตำรวจได้นะแต่งชุดอปพรห้าคนเอง อย่าเก็บไว้ที่ราชบุรีเพราะว่าเดี๋ยวจะแก้ ต้นสายปลายทางเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสิทธิ์ได้ สาม ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ของจังหวัดราชบุรีที่สวนผึ้งไม่หมด สี่ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารไทยไม่ดำเนินการทำตามนี้ ให้ผู้ว่าในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อปพร จังหวัดราชบุรีออกคำสั่งให้อปพรออกบุกจับออกตรวจค้นออก ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ยามใดที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยามใดที่มีทหารยามใดที่มีผู้ว่าเราคือผู้ช่วยเจ้าพนักงานแต่ยามใดถ้าท่านออกคำสั่งมาตรงเมื่อไหร่ให้ผมเป็นหัวหน้าคณะทำงานผมคือกำลังหลักถูกต้องไหมครับท่านครับผมคือกำลังหลักไงผมได้รับมอบอำนาจขั้นสูงสุดจากผู้อำนวยการศูนย์คือผู้ว่าราชการจังหวัดให้นำกำลังออกจากกลุ่มผู้บุกรุกเท่านั้นแหละครับพึ่งแตกรวงเลยทั้งจังหวัดเลยพึ่งแตกรวงเลยแตกรวงเพราะอะไรมั้ยเพราะทุกคนรู้ว่าธรรมสันมันเอาแน่นะถ้ามันบุกจับพวกมึงจะเอาหน้าไว้ไหนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าทาริสเอ็นบิดนะ กองสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่ทุกวันเลยนำกำลังลงตรวจค้นทหารกรม ทหารทัพยาเสือทำงาน
วันมันมาแล้วมารับกลับ แล้วก็แล้วก็เด็กต้องสมัครใจมาด้วยไม่รับผู้ที่มีอาการหลอนคลุ้มคลั่งนะครับก็ก็จะปรับหลักสูตรให้ไปเรียนรู้กับเรื่องศาสนาที่ราชบุรีก็มีที่ที่เขาจะ สนับสนุนนะครับก็ก็ตั้งใจจะทำแบบนี้สักสิบปีลบทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าลบทิ้งไว้เรื่อยๆส่งทั้งธนาคารด้วยแล้วก็ต้องกวาดจากย่ายด้วยแล้วก็ไม่ไหวนะ แล้วก็ใครจะมาใช้มาพักผ่อนอะไรก็ยินดีนะครับก็กำหนดหลักสูตรไว้ คือยาเสพติดเนี่ย สรุปคล้ายๆกันเกือบทุกกระทรวงทบวงกรมที่ทำมาคือเปลี่ยนแค่วิธีคิดนะครับ
โดยการนำของท่านประธานอปพร เขตหนองจอกกทมแล้วก็ทางพี่สุวรรณซึ่งเป็น ทางฝ่ายปกครองของเขต หนองจอกนะครับพี่เฉลิมชนคงสมใจครับจากลำผักชีเครือข่ายภาคประชาชนคุณสยามจิตบวรครับจาก ผู้แทนผู้ประสานงานศูนย์เครือข่ายภาคประชาชนนะครับของประเทศไทยครับวันนี้ได้มาเยี่ยมศูนย์สายลักษณ์ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเมื่อพี่น้องจากหนองจอกมาได้นำกำลังอปพรที่มีพลังอำนาจพิเศษนะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับอปพรของจังหวัดราชบุรีในการที่จะป้องกันเฝ้าระวังดูแลแล้วก็เพื่อความมั่นคงของชาติในการที่จะผนึกกำลังกัน ที่จะตอบสนองให้ประเทศไทย กินอิ่มนอนอุ่นอุ่นมีเงินออมมีสวัสดิการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนท่านอปพรทุกท่านบอกว่าครอบครัวอบอุ่นชุมชนน่าอยู่สังคมเป็นสุขนั่นคือวิสัยทัศน์ของอปพรของหนองจอกแล้ววันนี้ผมแล้วก็ทีมงานทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องจากหนองจอกนะครับโดยเฉพาะคุณเฉลิมชนคงใจแล้วก็ประธานอปพรของเขตหนองจอกขอให้ท่านได้ได้ได้มีความสุขนะครับความสำเร็จกลับไปและคาดว่าวันหนึ่งเราจะช่วยกันพิทักษ์ชาติด้วยเลือด ชีวิตจิตวิญญาณของพวกเราขอบคุณครับ
เอาครับ
รายงานสดครับจาก โครงการสายใยรัก แห่งครอบครัว ที่หนองหอยเนี่ยครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับขอบคุณครับ